Goku is a devil I can manage you in a cool way Stay away from me ถ้าไม่อยากตาย Goku is a devil I can manage you in a cool way Stay away from me ถ้าไม่อยากตาย ใครจะปราบกูเดี๋ยวกูกำราบใส่ ใครจะปราบกูเดี๋ยวกูจะยิงด้วย M16 ใส่ มึงเป็นใคร มึงเป็นไรเดี๋ยวกูจะต่อยใส่ อัศวินและเป็นไรคิดว่าจะปราบกูได้เหรอ มึงคิดว่ามึงเป็นใครอ่ะ จะมาปราบกูได้เหรอ ไอ้กระจอกกลับไปเรียนมาใหม่ค่อยมาปราบกูไอ้กระโปก คิดว่ามึงอะเจ๋งเหรอ คิดว่ามึงน่ะเก๋าเหรอ กลับไปเรียนมาใหม่ตอนนี้มึงยังไม่เซียนค่อยมาเจอกับกูในวันที่มึงนั่นเก่งกว่า แต่กูว่ามันน่าจะไม่มีวันนั้นสำหรับมึงเพราะมึงน่ะกากกว่ากูหลายเท่าว่างั้นแหละ Goku is a devil I can manage you in a cool way Stay away from me ถ้าไม่อยากตาย Goku is a devil I can manage you in a cool way Stay away from me ถ้าไม่อยากตาย กลับไปเรียนมาใหม่นะกูว่าตอนนี้มึงยังไม่เซียนว่ะ กลับไปเรียนมาใหม่นะ กลับไปทำมาใหม่นะ กลับไปฝึกมาใหม่นะ ตอนนี้มึงยังไม่เก่งและกูว่ามันน่าจะไม่มีวันนั้นสำหรับมึงว่ะ กลับไปฝึกมาใหม่